คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเขียนสคริปต์นะครับหรือว่าบทพูดกันนะฮะ สำหรับคอร์สนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับให้คุณเนี่ยเขียนสคริปต์ที่เหมือนกับคุณพูดนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปอ่านตอนที่เราอัดคลิปวิดีโอนะครับทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะว่าการที่เราเป็นมือใหม่นะครับในการที่จะออกมาทำสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือว่าใน Tiktok เนี่ยสิ่งสำคัญมันก็คือ Content ถูกไหมครับที่เราได้เรียนกันไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะฮะสิ่งสำคัญมันคือ Content นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เนี่ยการที่ไม่มีสคริปต์นะครับและเราการที่เราจะต้องมาอ่านแล้วจำแล้วก็ไปพูดเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยมันยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีสคริปต์ที่เราเขียนมาเราพูดยังไงเราก็เขียนออกมาแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาไปอ่านเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราพูดยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการเขียนสคริปต์กันก่อนนะครับ สูตรการเขียนสคริปต์ Content หรือบทพูดที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะฮะให้คุณเอาไปใช้แบบนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าสคริปต์มันเป็นสคริปต์สั้นนะฮะมันไม่ได้เป็นสคริปต์ยาวมันไม่ต้องมีเรื่องของ โครงสร้างอะไรที่มันแบบยุ่งยากมากมายนะครับเราก็ให้ยึดหลักง่ายๆที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะฮะเราเป็นคนพูดยังไงนะครับเขียนออกมาแบบนั้นนะฮะก็คือใช้ภาษาพูดในการเขียนหรือว่าในการพิมพ์ที่เราจะเอาไปใช้เนี่ย แบบนั้นเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเขียนเนี่ยนะครับให้ทำเป็น2 draft นะครับ draft คืออะไร draft ก็คือเหมือนเป็นเวอร์ชันในการเขียนนะครับเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นะฮะผมเรียกว่า draft 1 draft 2แล้วกัน ฟังดูอาจจะเหมือนเยอะแต่ไม่ได้เยอะนะครับแล้วมันทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นด้วยทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ draft แรกนะฮะไม่ต้องดีที่สุดนะฮะไม่ต้องคิดเยอะนะครับเน้นพิมพ์ออกมาให้ได้นะครับก็คือเวลาที่เราไปหาข้อมูลเรื่องที่เราอยากจะเขียนอยากจะทำใช่ไหมฮะอยากจะทำเป็น Content ของเราเนี่ยเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับพิมพ์ไปเลยว่าอ่ะเรื่องนี้นะครับมันเป็นอย่างนั้นแบบนี้หรือว่าเขียนเอาก็ได้นะครับเขียนแต่ผมแนะนำว่าพิมพ์ดีกว่านะครับเพราะเวลาเราแก้เนี่ยมันง่ายนะฮะแล้วก็พิมพ์ไปตามที่เราคิดเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องว่ามันจะถูกมันจะผิดหมายถึงว่าตัวหนังสือที่เราพิมพ์นะครับถูกผิดขอให้มันอ่านออกก่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนว่าอ่านแล้วมันจะพลิ้วไหมหรือว่าโครงสร้างการเรียบเรียงอะไรเนี่ยไม่ต้องไปยึดเรื่องพวกนั้นนะฮะแค่เราพิมพ์ออกมาให้ได้เหมือนเป็นก้อนข้อมูลสักก้อนหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้มันดีเลยในครั้งแรกเนี่ยบางทีเนี่ยเราใช้เวลาเยอะนะครับเราจะแบบคิดเยอะแล้วมันก็พอแบบทำไม่ได้เราคิดไม่ออกเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยหมดไฟไปก่อนนะฮะที่ผมแนะนำคือ draft แรกเนี่ยคือพิมพ์ไปเลยนะครับผิดถูกช่างมันนะครับพิมพ์เท่าที่คุณคิดออกนะฮะคุณคิดอะไรใส่เข้ามาเนี่ยคุณพิมพ์ไปเรื่อยๆเลยนะฮะให้มันมีก้อนข้อมูลสักชุดหนึ่งให้คุณเห็นแล้วว่าฉันมีข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะฮะ draft 2เนี่ยเราถึงจะมาแก้ไขนะครับให้เป็นภาษาที่เราอ่านวิธีการทำงานของ draft 2ก็คือเราก็จะพูดไปด้วยนะฮะพูดไปทีละประโยคแล้วก็ edit ไปด้วยนะครับก็คือแก้ไขไปด้วยให้มันเหมาะแล้วก็เข้าปากเราที่สุด ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะฮะจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเรามาดูตัวอย่างการเขียนสคริปต์กันนะครับ สคริปต์ตัวนี้นะฮะชื่อว่าจริงหรือไม่ที่น้ำอัดลม No Sugar ไม่ทำให้เราอ้วนอันนี้ก็เป็นคำเปิดนะครับที่ผมคิดเอาไว้นะฮะซึ่งในประเด็นเรื่องของน้ำอัดลมที่ ใส่สารให้ความหวานเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นที่มันถกเถียงมีการถกเถียงกันในโซเชียลแล้วผมก็ไปเห็นนะครับว่า เขามีการถกเถียงเรื่องนี้กันนะฮะมี2ฝัก2ฝ่ายว่าไอตัว no sugar เนี่ยมันทำให้อ้วนหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกว่าไม่อ้วนมันไม่มีแคลอรี่บางคนก็บอกว่ามันอ้วนเพราะว่ามันไปกระตุ้นนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะฮะผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจนะครับอันนี้สมมุติว่าผมเนี่ยจะทำ Content เกี่ยวกับสุขภาพนะแล้วผมก็ยกตัวอย่างเรื่องนี้ขึ้นมาผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเราสนใจในเรื่องไหนอยู่แล้วเนี่ยเป็นทุนเดิมเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาประเด็นนะครับเอามาทำเป็นสคริปต์ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวนี้นะฮะจริงหรือไม่ที่น้ำอัดลม No Sugar ไม่ทำให้เราอ้วนนะครับให้เรามาดูเรื่องของเนื้อหาก่อนนะครับว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างอันนี้จะเป็นลักษณะแบบให้เขียนเป็นหัวข้อนะฮะเป็น bullet point ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับการรวบรวมข้อมูลที่เราหามานะครับว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างใส่เป็นหัวข้อนะครับอันนี้ผมทำไว้แล้วนะฮะก็คือเราดูในส่วนนี้ก่อนนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลกินแล้วไม่อ้วนจริงไหมนะครับหัวข้อต่อมาก็เป็นน่าสงสัยมากเพราะมีงานวิจัยหลายตัวที่พูดไม่เหมือนกันนะครับหัวข้อต่อไปนะฮะเป็นไปได้ว่าผลลัพธ์การวิจัยแต่ละที่ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ออกทุนนะครับ ข้อต่อไปข้อมูลที่น่าสนใจดร.เจสันเฟิงบอกว่ามันส่งผลที่ไม่ดีกับร่างกายมีการกระตุ้นอินซูลินอยู่ดีถึงจะไม่มีแคลอรี่แต่ก็ทำให้ร่างกายโหยหาน้ำตาลมากขึ้น แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับแล้วคุณเห็นด้วยไหมครับว่าน้ำอัดลม No Sugar กินแล้วคุณจะไม่อ้วนอันนี้ก็เป็น call to action นะครับก็จะเขียนคร่าวๆประเด็นเป็นแบบนี้นะฮะให้เราทำออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเขียนสคริปต์ได้ง่ายขึ้นนะครับพอเรารู้แล้วนะครับว่าเรามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับเราก็จะมาเริ่มเขียนสคริปต์เนื้อหาพร้อมใช้งานนะครับอันนี้ผมเขียนสคริปต์ draft แรกมาแล้วนะฮะก็คือ draft ที่แบบพิมพ์ออกมาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะฮะก็อยู่ประมาณนี้นะครับจริงหรือไม่ที่น้ำอัดลม No Sugar ไม่ทำให้เราอ้วนดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เพราะตอนนี้ในโลกโซเชียลก็มีความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายแบ่งเป็น2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้วนแน่ๆเพราะสารให้ความหวานกระตุ้นอินซูลิน อีกฝ่ายก็บอกว่าจะอ้วนได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีแคลอรี่ ยังไม่เท่านั้นนะครับผลการวิจัยที่มีนักวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องก็มีผลลัพธ์ที่ได้แบ่งเป็น2ฝ่ายอีกเช่นกันคือมีผลวิจัยที่สนับสนุนว่าน้ำอัดลม No Sugar ทำให้อ้วนได้และอีกฝ่ายก็ได้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามแปลกมากเลยนะครับทำไมถึงไม่ได้ผลลัพธ์อย่างเดียวกันเพราะนี่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แท้ๆเป็นไปได้ไหมครับว่าผลงานวิจัยที่แตกต่างกันจะขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนจ่ายเงินสนับสนุนอันนี้พิมพ์ผิดนะฮะจ่ายเงยสนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนั้นคือพิมพ์คือสมองเราแบบว่าสนใจเรื่องที่เรากำลังจะเขียนเนี่ยมันผิดถูกช่างมันนะครับอย่าเอามาเป็นเรื่องที่ทำให้เราสะดุดนะครับต่อนะครับใครเป็นคนจ่ายเงินสนับสนุนใครเป็นคนจ่ายเงินสนับสนุนเรื่องวิจัยนั้นๆเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับเป็นข้อมูลจากหนังสือวิทยาศาสตร์ความอ้วนของดร.เจสันเฟิงซึ่งตัวดร.เจสันเองเขาเชี่ยวชาญเรื่องโรคอ้วนและเขาก็ให้ความเห็นเรื่องน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลเนี่ยว่ามันทำให้ เราอ้วนได้ด้วยการที่มันกระตุ้นอินซูลินและเมื่ออินซูลินมันเพิ่มในกระแสเลือดเราก็จะมีความอยากกินน้ำตาลของหวานที่มากกว่าเดิมซึ่งก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับแล้วคุณล่ะครับมีความเห็นเรื่องน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลยังไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันนะครับอันนี้คือ draft แรกของผมนะครับที่ผมพิมพ์แบบไวๆนะฮะแล้วก็เนื้อหาเนี่ยผมไปรวบรวมมาจากในหนังสือนะครับซึ่งเขาพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะฮะผมก็เอามาจับ มาโยงกับประเด็นที่ ชาวโซเชียลเนี่ยเขากำลังพูดถึงว่า มันอ้วนหรือมันไม่อ้วนกันแน่นะครับแบบนั้นนะครับทีนี้เรามาดู draft 2นะครับผม Copy นะฮะ Copy draft 1ตัวนี้นะฮะ ผม Copy ลงมาทั้งดุ้นเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก๊อปลงมาวางเป็น draft 2นะครับแต่จริงๆเนี่ยเวลาขั้นตอนการทำงานจริงๆเนี่ยผมไม่ Copy ลงมานะผมก็แก้ที่ draft 1เลยนะครับกลายเป็น draft 2ทันทีแต่ผมอยากจะให้พวกเราเห็นภาพชัดๆนะครับทีนี้เรามาดูแก้ไขใหม่ทีนี้ผมจะพูดไปด้วยนะครับพูดเหมือนที่ผมพูด คือพูดเหมือนกับตอนที่เราจะพูดหน้ากล้องนะครับเป็นตัวของเราเนี่ยนะฮะมันจะได้เข้าปากนะครับเวลาที่เราเอาไปอ่านในตอนที่เราอัดวิดีโอนะครับ จริงหรือไม่ที่น้ำอัดลม No Sugar ไม่ทำให้เราอ้วน ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับฟังดูไม่เข้าปากเลยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่อง ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่อง อาจจะมีเสียงดังของคีย์บอร์ดนิดนึงนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดผมมันเสียงดังต้องขออภัยด้วยนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่อง ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้อันนี้ได้นะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เพราะในตอนนี้ดีไหมเพราะตอนนี้ก็ได้นะฮะเพราะตอนนี้ในโลกโซเชียลก็มีความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายน่าจะดีนะครับ2ฝัก2ฝ่าย2ฝัก ผมพยายามจะกดคีย์บอร์ดให้เบานะ2ฝัก2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้วนแน่ๆ ฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวผมขอเคาะลงมาแล้วกัน2ฝัก2ฝ่ายนะจบเคาะลงมาฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้วนแน่ๆคือที่เคาะเนี่ยเวลาที่เราเอาไปอ่านในโปรแกรมตอนที่เราอัดวิดีโอนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย เว้นวรรคได้ถูกต้องนะครับแล้วก็อ่านง่ายนะฮะ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้วนแน่ๆเพราะสารให้ความหวานกระตุ้นอินซูลิน เพราะสารให้ความหวานมีการกระ ทำ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้วนแน่ๆเพราะสารให้ความหวาน ทำการกระตุ้นอินซูลิน เพราะสารให้ความหวานกระตุ้นอินซูลิน ซึ่งทำให้ เราอ้วนได้ อีกฝ่ายก็บอกว่าจะอ้วนได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีแคลอรี่อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้วนแน่ๆเพราะสารให้ความหวานกระตุ้นอินซูลินซึ่งทำให้เราอ้วนได้อีกฝ่ายก็บอกว่าจะอ้วนได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีแคลอรี่ เข้าท่าอยู่นะครับ ยังไม่เท่านั้นนะครับ ผลการวิจัยที่มีนักวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆ ทำกันออกมาที่เกี่ยวข้อง ผมบอกว่าผลการวิจัยที่มีนักวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆเขาทำวิจัยนี่เขาต้องอะไรนะทดสอบเหรอ ผลการวิจัยเขาทำวิจัยอะเนาะผลการวิจัยที่มีนักวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆทำกันออกมา ทำกันออกมา ทำกันออกมาก็มีผลลัพธ์ที่ได้แบ่งเป็น2ฝ่ายอีกเช่นกัน แล้วผมก็เคาะตรงนี้หน่อย คือมันผมใส่คำว่ามันแล้วกันมันจะได้แบบ ออกเหมือนออกรสออกชาตินะครับคือมันมีทั้งผลวิจัยที่สนับสนุนว่าน้ำอัดลมโนชูการ์ทำให้อ้วนได้และอีกฝ่ายก็ได้ผลลัพธ์ ตรงนี้ผมพิมพ์ผิดแต่ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปส่งที่ไหนนะฮะ เราเอาไว้อ่านเอง และอีกฝ่ายก็ได้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามแปลกมากเลยนะครับทำไมถึงได้ผลลัพธ์ ทำไมถึงไม่ได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบเดียวกัน แบบเดียวกันเพราะนี่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แท้ๆเป็นไปได้ไหมครับว่า ผลงานวิจัยผลการวิจัยผลการวิจัยเนาะต้องเป็นผลการวิจัยนะครับ ผลการวิจัยที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าใคร ผมขอข้อตรงนี้หน่อยนึงเวลาผมเอาไปพูดเนี่ยมันจะได้แบบเน้นได้ใครเป็นคนจ่ายเงินจ่ายเงยจ่ายเงิน จ่ายเงินสนับสนุนการวิจัยนั้นๆเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับเป็นข้อมูลจากหนังสือวิทยาศาสตร์ความอ้วนของดร.เจสันเฟิง <coughs> ซึ่งตัวดร.เจสันเองเขาเชี่ยวชาญเรื่องโรคอ้วนและเขาก็ให้ความเห็นเรื่องน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลเนี่ยว่ามันทำให้เราอ้วนได้ด้วยการที่มันกระตุ้นอินซูลิน และเมื่ออินซูลินเพิ่มในกระแสเลือดเราก็จะมีความอยากกินน้ำตาลของหวานที่มากกว่าเดิมซึ่งก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากๆเช่นกันว่าไหมครับว่าไหมครับดีกว่าเนาะ เช่นกันว่าไหมครับ อันนี้ก็แบบว่าไหมครับก็น่าจะดีกว่าซึ่งตัวดร.เจสันเองเขาเชี่ยวชาญเรื่องโรคอ้วนและเขาก็ให้ความเห็นเรื่องน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลเนี่ยว่ามันทำให้เราอ้วนได้ด้วยการที่มันกระตุ้นอินซูลินและเมื่ออินซูลิน อ้วนได้ เพราะมันกระตุ้นนะครับผมเปลี่ยนนี่อีกหน่อยนึงเพราะ มัน ทำให้เราอ้วนได้เพราะมันกระตุ้นอินซูลินและเมื่ออินซูลินเพิ่มในกระแสเลือดเราก็มีความอยากกินน้ำตาลเราก็มีความอยากกินน้ำตาลของหวานที่มากกว่าเดิมซึ่งก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากๆเช่นกันว่าไหมครับเช่นกันว่าไหมครับ แล้วคุณล่ะครับแล้วคุณล่ะครับ แล้วเพื่อนๆแล้วกันนะฮะฟังดูแบบว่า friendly ดีแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความเห็นกับเรื่อง นี้จริงๆเราจะเอาสั้นๆก็ได้นะฮะถ้าเกิดสคริปต์ของเรามันยาวมากแล้วเราก็บอกว่ามีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันไปนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ยาวมากผมก็จะบอกว่าแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความเห็นกับเรื่องน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับจบได้แล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็น draft ที่ผมจะเอาไปใช้นะครับ เรียบร้อยนะฮะอยากให้พวกเราลองทำกันดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรยากเลยนะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราออกมาสร้างตัวตนนะครับ จำเป็นมากเลยนะฮะที่เราจะต้องมี Content นะครับแล้วทุก Content เนี่ยจะมีการเกิดขึ้นโดยการเขียนนะครับหรือว่าพิมพ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะสร้างตัวตนนะครับคุณไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้นะฮะอย่าไปคิดว่ามันยากเลยครับเพราะว่า Content ที่เราเขียนแล้วเราเอามาใช้ใน Tiktok เนี่ยมันเป็น Content สั้นนะฮะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ไม่เคยเขียนมาก่อนนะครับถ้าเกิดคุณเริ่มต้นจากการทำ Tiktok นะครับเขียนสั้นๆไม่ต้องการโครงสร้างอะไรซับซ้อนนะฮะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ